ตอนนี้เซไตมีแค่หนังสือที่เป็นแบบคำศัพท์มาเนาะยังไม่มีไวยากรณ์นะคะก็อนาคตอันใกล้นี้จะคลอดไวยากรณ์แล้วนะคะแต่วันนี้ระหว่างรอนะคะไม่ต้องรอเซละกันเพราะเซไม่รู้จะคลอดเล่มไวยากรณ์เมื่อไหร่นะให้เราลองไปดูเล่มอื่นก่อนนะเปิดใจให้เล่มอื่นนะอย่างเล่มนี้นะเป็นเล่มตะลุยไวยากรณ์และก็คำศัพท์สำหรับสอบระดับ N4 นะคะจริงๆเล่มนี้เซไตดูคร่าวๆเลยนะคือหลักๆเนาะก็จะมีไวยากรณ์พื้นฐานอยู่เล่มนี้เยอะพอสมควรนะคะเดี๋ยวเราไปดูสารบัญกันอันนี้ก็จะมีเซตของไวยากรณ์นะคะแต่แน่นอนว่าใครที่จะเอาน้องเล่มนี้ไปจะต้องเป็นคนที่สามารถอ่านภาษาญี่ปุ่นได้ในระดับหนึ่งก็คือตัวฮิรางานะจะต้องคล่องแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเราจะไปสอบ N4 เนี่ย N5 เราต้องผ่านแล้วถูกปะก็ดูเล่มนี้ไปเป็นตัวเลือกได้นะคะก็จะมีไวยากรณ์พื้นฐานสำหรับ N4 อยู่เยอะพอสมควรนะอย่างเช่นเมื่อกี้อะไรเนี่ยかもしれないอะไรแบบนี้เนาะคืออาจจะน่าจะอะไรประมาณนี้นะคะあとはมัน結構あると思いますよน่าจะมีเยอะเลยแหละอย่างอันเนี้ยเมื่อวันก่อนเพิ่งสอนไปเองนะตัวเดคิรุนะเดคิรุที่แปลที่เป็นรูปสามารถนะคะก็มีเยอะเหมือนกันสำหรับเล่มนี้นะเห็นป่ะมีน้องชิมีโอเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็คำศัพท์นะคำศัพท์จะอยู่ด้านหลังๆถ้าจำไม่ผิดโดเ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 ดอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนคำศัพท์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 หาคำศัพท์ก่อนนี่คำศัพท์จะเป็นข้างหลังนะคำศัพท์จะให้มาเป็นตารางลักษณะแบบนี้นะคะเป็นตารางก็เยอะพอสมควรนะคะประมาณนี้ก็ตัวหนังสือใหญ่ดีอ่านออกนะง่ายๆนะแล้วก็ที่สำคัญเล่มนี้เธอมันถูกมากたった99บาทですよคือแค่99บาทเองบ้าไปแล้วทำไมเขาทำหนังสือได้ถูกขนาดนี้ทุกคนไปตามกันค่ะ